สวัสดีครับ วันนี้พบกับเท่ทีวีนะครับ จะมาอัปเดตรถ เชง112คันนี้ให้ดูนะครับ ดูรอบๆกัน <laughs> ก่อน ความหวังของหมู่บ้านนะครับ ไม่น่าจะรอดครับ <laughs> สภาพพวกนี้ มาดูคันแรกกันก่อนนะครับ คันนี้รออะไรมาเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกที เอาชุดสีไปทำสีอยู่ครับ แล้วรอเก็บสภาพอีก เปลี่ยนท่ออะไรพวกนี้ มาดู จานเจาะ นี่นะครับ แล้วก็ โล ดิวิล ขนาด 1.4 ไปเร็วๆเลยนะครับ ขนาดยาง 45/90 นี่นะครับ ขนาด 1.4 นะ พวกนี้ก็ปกติครับ ของแต่งวัยรุ่นนี่ครับ 53 ลาซาด้า มารอเบาะมานะครับ คันนี้สั่งอยู่ โช้ค YSS ดำนะครับ ไม่ใช่ของเดิมนะครับ น่าจะเป็น YSS หรือเปล่าไม่รู้ มาดูก็เป็นอาร์มย่นนะครับ ของวัยรุ่นทรงเชง ล้อหลังก็ดีวิลนะครับ ปกติ นะครับทรงเชง ดำเจาะ ประมาณนี้นะครับ มาดูคันนี้ก็ สีน้ำเงิน อันปั๊ม กึ่งนะครับกระบอกโช้คกึ่ง จานเจาะ โลสีเงินขนาด 1.4 นะครับ ล้อหน้าก็ 45/90 นี่ครับ ก็จะเล็กๆหน่อย มาดูต่อไปก็เป็นดุมหลังนะครับ กึ่งทำอะไรไม่รู้ จอนั่นจอนี่แต่ดำนี่ไม่ได้เจาะนะครับ ขนาดยางหลังก็น่าจะ 45/90 นะครับ นี่ ยี่ห้อยาง โหลดโช้คหลังข้อโหลดนะครับ อาร์มก็อาร์มย่นเจาะ ทรงก็ประมาณนี้ครับเบาะแต่ง ป่าปาง เอกนาทอง อยากดูอะไรก็ บอกมาครับ ไฟ LED คาร์บอน เบาะเอก พวกนี้ คาร์บอนนะครับสเตอร์ก็ไม่เท่าไหร่ จะมารีวิวเต็มให้ดูอีกทีตอนนี้มันเล่นนาครับ เอาแค่นี้ไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ
บ๊ายบายก่อนนะครับอีพ่อยัง